สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Mega We Care Podcast อีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือช่องเสียงแห่งสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรง และสุขภาพดีได้ด้วยตัวเองภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself ครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมครับ โอ๊ตจากพัชระบุรณบุตรครับ podcaster ของ Mega We Care ครับ และวันนี้กูรูสุขภาพ เป็นคิวของเภสัชกรพุทธศรีตระกูลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ๊ตสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับผม ครับนะฮะ
วันนี้เหมือนเราเจอกันหน้าตาแปลกๆกันหน่อยเนาะพี่
อ่าฮะคุณผู้ฟังที่ฟังเราสองคนอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเสียงเราทั้งคู่เนี่ยนะฮะดูทุ้มนุ่มลึก จริงๆไม่ใช่อะไรนะฮะเราทั้งคู่เนี่ยใส่หน้ากากอนามัย
ช่วงนี้ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันนิดนึงครับ
ทำพอดแคสต์อยู่ ใช่ครับผมก็ยังคงเป็นวิกฤตสุขภาพนะครับที่ต้องจับตาดูกันความเปลี่ยนแปลงกันในทุกๆวันเลยนะฮะว่ามันมีอะไรที่มันเลวร้ายลงหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่พอจะทำให้คนไทยมีความหวังกันบ้าง
ครับ
นะฮะอ่าโอเคนะครับหนึ่งในเรื่องของสุขภาพครับที่จริงๆแล้วเราทั้งคู่อยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบนะครับจริงๆอยากนำเสนอมานานแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับการพูดถึงกันบนสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักรวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ค่อนข้างเยอะเลยว่ามันมีส่วนช่วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลดโอกาสการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นก็คือสมุนไพรที่ชื่อว่าฟ้าทลายโจรคุณผู้ฟังนะครับวันนี้แหละเราจะมาพูดถึงเรื่องของเจ้าสมุนไพรฟ้าทลายโจรว่ามันมีส่วนช่วยลดการติดเชื้อลดอาการบรรเทาอาการโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือเปล่า
ครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าช่วงที่มีเรื่องของโควิด สิบเก้าระบาด
ครับ
มันมีการนำเสนอเกี่ยวกับ
อ่า ฮะ
สารอาหารรวมถึงสมุนไพรครับที่ใกล้ตัวมากๆ
ครับ ครับ ครับ
ที่เราสามารถที่จะมาช่วยบรรเทาอาการหรือช่วยป้องกันได้ต้องบอกว่าการศึกษาวิจัยแล้วว่าพี่โอ๊ตมันก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะยกตัวอย่างอย่างเช่นวัคซีนพี่
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
วัคซีนของเราเองครับที่ก็เริ่มมีการฉีดแล้วตั้งแต่บุคลากรการแพทย์บุคลากรด่านหน้าต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่ามันก็มีทั้งการรายงานถึงเรื่องของผลข้างเคียง ซึ่งบางคนก็เหมือนกับว่ากลัวไปแล้วแหละว่าเออจะฉีดดีไม่ฉีดดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆทุกอย่างครับที่ถือว่าเป็นยาแล้วก็เป็นสมุนไพรหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีเหมือนเป็นดาบสองคมอยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ
ดังนั้นถ้าถามผมเองณตอนเนี้ย
อ่าอ่าฮะ
อ่ะผมถามพี่โอ๊ตว่าพี่โอ๊ตอะถ้าเป็นพี่โอ๊ตจะฉีดวัคซีนไหม
<laughs> กล้าฉีดไหม ผมยังไม่กล้า
แต่ถ้าถามผมครับในฐานะที่เป็นเภสัชมุมหนึ่งที่ถ้าเรา ต้องปฏิบัติงานอยู่ในโรงพยาบาลหรือเนี่ยต่อให้เป็นร้านยาเองก็ตาม
ครับ ครับ
เราเจอคนค่อนข้างเยอะมากครับ
อะฮะ
เราเองก็อาจจะต้องยอมแหละเสี่ยงว่าอ่ะมันอาจจะมีผลข้างเคียงบ้างศูนย์จุดกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ ครับ
เราคงไม่เป็นหรอกหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันหนึ่งในล้านคน
ครับ
นะครับ ก็ยอมที่จะฉีดไปก่อนคือ
คือคิดแบบนี้มันก็สบายใจนะใช่ไหม
ใช่
แล้วที่สำคัญเนี่ยวัคซีนโควิดเนี่ยคุณผู้ฟังย้อนกลับไปดูเลย มันได้รับการพัฒนาในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะ
ครับ
ยังไม่ได้มีการทดลองอย่างแบบระยะเวลายาวๆจริงๆจังๆอ่ะ
ครับ และที่สำคัญคือต้องบอกว่าตัววัคซีนเองเนี่ยครับ มันก็จำเพาะเจาะจงกับสายพันธุ์ด้วยเหมือนกันยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดคือเราทุกคนเนี่ยมักจะถูกเชิญชวนให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ครับ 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 อ่าฮะ
ซึ่ง เอ๊ะ ทำไมเราฉีดแล้วฉีดอีกฉีดแล้วฉีดอีก
ครับ
เพราะตัวไข้หวัดใหญ่เนี่ยแหละครับ มันมีการกลายพันธุ์อยู่
อ่าฮะ
ซึ่งเราก็รู้เหมือนกันว่าตัวโควิด สิบเก้า เองเนี่ยครับ มันก็มีการกลายพันธุ์ที่แน่ๆแล้วล่ะ
อืม อืม
อย่างน้อยๆ สามสายพันธุ์ สี่สายพันธุ์
อ่าฮะ
ในขณะที่การพัฒนาวัคซีนเองก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เต็มที่นะครับดังนั้นคนไทยเราเนี่ยก็พยายามครับ
ครับ ครับ
มองหา
หาทางเลือก
สิ่งที่เราเคยใช้เคยมี
อ่าถูก
ในโบราณกาลต่างๆนะครับ
ถูกถูกต้องนะครับ คือมันรอไม่ไหวแล้วไง
ใช่
นะ อย่างผมเนี่ย โอเค อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ฟังว่า ถ้าจะให้เลือกฉีดผมจะไม่เลือกตอนนี้
ครับ
แต่สิ่งที่ผมเลือกทำคือ ผมเลือกสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองก่อน
ครับ
นะครับ นอนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกาย ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
แอลกอฮอล์
ทานวิตามินซีเป็นประจำ
ครับ
นะ ผมจะเลือกทำแบบนี้ก่อน
คือทำให้ตัวเองแข็งแรงไว้ก่อนแหละ
ใช่เอ่อ เรื่องของสมุนไพรอย่างที่พูดเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคุณผู้ฟังที่หลายๆคนโอ้โหหาข้อมูลกันมากเลย
ครับ ครับ
ว่าเฮ้ยมันจะมีไหมอ่ะสมุนไพรที่มันจะช่วยในเรื่องของการ
ใช่
เอ่อ เสริมภูมิคุ้มกันก็ดีนะครับ ลดโอกาสในการติดเชื้อก็ดี
ครับ
มันก็เลยทำให้มีเรื่องของสมุนไพรฟ้าทลายโจรเนี่ยเข้ามาเป็นประเด็นในสังคมถกเถียงกันนะครับ
ครับ ครับ
ว่ามันสามารถรักษาบรรเทาป้องกันได้จริงหรือเปล่า
ครับ ถ้าสมมติเรากินพาราไม่หาย
ครับ
มีไข้ตัวร้อนหลายๆครั้ง
ครับ
แม่ยายปู่ย่าต่างๆ ก็จะเอาหยิบฟ้าทะลายโจรเนี่ยแหละมาใส่ปากเราแล้วให้เรากินนะครับ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการรับรู้ของคนไทยเองครับเป็นภูมิปัญญาของเราเองว่าเออ
ครับ ครับ
ไอ้เจ้าฟ้าทะลายโจรเนี่ยครับ มันสามารถที่จะลดเรื่องของหวัด เรื่องของอาการเจ็บคออะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าด้วยความเป็นสมุนไพรและมันเป็นสมุนไพรที่เราใช้กันมานาน
ครับ
สรรพคุณตรงนั้นเราเชื่อครับว่ามันมีอยู่ แต่ยังไม่มีการศึกษาครับพี่โอ๊ตว่า
ครับ
มันจะส่งผลตรงๆกับไอตัวโควิด สิบเก้า ได้หรือเปล่า
อ่าฮะ
จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ครับ มันมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายทั่วโลก
ครับ
หลายๆคนก็ มีความสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็กไคเนเชีย
อ่าฮะ
หรือในทางเกาหลีเองเนี่ย ก็พูดถึงโสมเกาหลีเหมือนกันว่าเฮ้ย
ครับ
มันจะสามารถที่จะเอามาใช้ได้หรือเปล่า
อ่าฮะ
ต้องบอกว่าทุกชนิดณตอนนี้เองเนี่ย
อ่าฮะ
มันยังไม่มีการศึกษาทางคลินิกแน่นอนอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเขามองถึงเรื่องของกลไกการออกฤทธิ์
ครับอ่าฮะ คุณสมบัติต่างๆ
คุณสมบัติต่างๆว่าเฮ้ย
ใกล้มีความใกล้เคียงกันเนาะ
ใช่ว่ามันใกล้เคียงกับตอนที่เราเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เอามาใช้กันคุณสมบัติฟ้าทะลายโจรนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า ฟ้าทะลายโจร
จริงๆถ้าพูดถึงฤทธิ์ฤทธิ์ของยาเนี่ยครับมันจะเป็นฤทธิ์ยาร้อนฤทธิ์ยาเย็น
ครับ อ่าฮะ
ฟ้าทะลายโจรเนี่ยครับคุณสมบัติของมันจะเป็นฤทธิ์ยาเย็น
ครับ
คิดเอาง่ายๆเหมือนเราเป็น เอ่อร้อนในหรือตัวร้อนอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
พอเรากินฟ้าทะลายโจรไปก็อุณหภูมิเราจะลดลง
อ่ามันก็ไปไปไปทำให้มันมีความสมดุล
ใช่ มันคือการปรับสมดุลธาตุในร่างกายอันนี้คือเป็นศาสตร์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทย
อ่าฮะ อ่า โอเค ครับ
ดังนั้นการกินยาเย็นอย่างฟ้าทะลายโจรเนี่ยก็จะไปทำให้อุณหภูมิเราลดลง
ครับ ครับ
นะครับ ก็รวมถึงตัวฟ้าทะลายโจรเองเนี่ย จริงๆมันมีการศึกษาครับเกี่ยวกับกลไกการออกฤทธิ์ของมันแต่คราวนี้กลไกการออกฤทธิ์ของมันเองอะครับ
ครับ อ่าฮะ
เป็นการศึกษาในระดับหลอดทดลอง
ครับ
นะครับ ว่ามันสามารถที่จะ เอาไปใช้ในการเกี่ยวกับแก้ไข้หวัด ไข้หวัดนก หรือ เอ
อ่าฮะ
หรือว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ เอช ไฟว์ เอ็น วัน เอช วัน เอ็น วัน ต่างๆได้
ครับ
นะครับ แต่ว่าย้ำว่าเป็นการศึกษาในหลอดทดลอง เพราะเรายังไม่มีการศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
อ่าฮะ ยังจริงจังโอเค
ใช่ ถามว่าตัวฟ้าทะลายโจรมีไหม มี แต่มันถูกนำมาใช้ในในข้อบ่งใช้ในเรื่องของ เกี่ยวกับการไอ การเจ็บคอมากกว่า
ครับอืม
มันยังไม่มีการบ่งบอกได้ชัดเจนครับ เกี่ยวกับการต้านไวรัสอย่างโดยตรงครับ
โดยเฉพาะโควิดนะ
ใช่
นะแต่จริงๆแล้วผมเข้าใจนะเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการไอไข้เจ็บคอเนี่ยมันก็เป็นสามอาการที่พบเห็นได้
ทั่วไป
สำหรับผู้ผู้ที่ติดโควิดก็มีอาการแบบนี้เหมือนกันก็เลยน่าจะมีความเป็นไปได้ใช้คำนี้
ใช่ น่าจะมีโอกาส
อ่าน่าจะมีความเป็นไปได้ที่มันจะช่วยตรงนี้นะครับจริงๆแล้วคุณผู้ฟังฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นสมุนไพรนะครับที่ถูกบรรจุไว้นะครับในบัญชียาหลักนะครับของประเทศไทยเลยนะฮะตั้งแต่พุทธศักราช
ครับ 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 ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับอยู่ในบัญชียา สมุนไพรนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขารับรองด้วย
ครับ
นะฮะว่ามันสามารถนะครับ ช่วยรักษาอาการ โรคติดเชื้อเฉียบพลันในระบบทางเดินหายใจนะครับอย่างที่พุทธบอกไปเมื่อสักครู่นี้ไอเจ็บคอเป็นไข้อะไรต่างๆได้นะฮะแต่มันยังไม่ได้มีการรองรับอย่างแท้จริงว่า
ครับ ครับ จะมารักษาโควิดได้
โควิดได้ นะฮะ
นะครับ
นะ
แต่ที่สำคัญพี่โอ๊ตเวลาใช้ยาครับ
ครับ
มันจะต้องดูถึงข้อ
ข้อห้ามนะ
ห้ามใช้ข้อควรระวังอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ่า จริงๆไม่ว่าจะเป็นยาหรือสมุนไพรนะคุณผู้ฟังมันมีคนที่สามารถใช้ได้และ
คนที่มีข้อจำกัดในการใช้
ใช่มีข้อจำกัดด้วยถูกถูกถูก
ครับมันก็เลยต้องระมัดระวังส่วนหนึ่ง
อ่าฮะ
เนื่องจากว่าเหมือนที่ผมบอกครับว่าตัวฟ้าทะลายโจรเองเนี่ยครับมันมีฤทธิ์เป็นยาเย็น
ครับ ครับ
นะครับ ดังนั้น วิธีการใช้ของมันก็จะมีข้อจำกัดอย่างเช่นว่าถ้าอ่านฉลากกันดีๆนะเขาจะเขียนไว้เลยว่าไม่ควรใช้เกินสามวันบ้างห้าวันบ้างหรือเจ็ดวันบ้างโดยหลักการก็คือไม่ควรใช้เกินห้าวัน
ครับ อา อะฮะ
นะครับเพราะว่ามันจะไปปรับสมดุลต่างๆในร่างกายเราลดลง
อา
ทำให้ร่างกายเหมือนกับปกติร่างกายเราร้อนกับเย็นมันต้องสมดุลกันนะพี่แต่พอสมมติว่าเราได้รับที่เป็นยาเย็นมากเกินไปอะครับอุณหภูมิของเรามันก็จะลดลง
อะฮะ ครับ มันก็ไม่มีความเสถียรอยู่ดีอะฮะ
ใช่มันก็จะ สมดุลมันเสียไปนะครับ
ครับผม อา
รวมถึงครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยฟ้าทะลายโจรเองมีการศึกษาทางเภสัชวิทยาก็คือเกี่ยวกับการออกฤทธิ์อะไรต่างๆนะครับพบว่ามันตีกับยาอื่นๆที่เราใช้ณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ เช่น เช่น
ยกตัวอย่างเช่นเป็นกลุ่มยาที่เกี่ยวข้องกับการลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด
อะฮะ
ซึ่งคนสูงอายุมักใช้อย่างเช่นตัวแอสไพริน
ครับ อ๋อ
นะครับตัวยาวาฟารินสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจอย่างเงี้ยครับต้องต้องใช้แล้วก็มีข้อจำกัดด้วยตรงเนี้ยก็เลยต้องระมัดระวังอย่างมาก
โอเค อะฮะ นั่นหมายความว่าเราสามารถทานควบคู่กันได้ แต่ต้องระมัดระวัง
ใช่เพราะว่าไอ้ยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยครับมันจะไปเสริมฤทธิ์ครับทำให้คนที่ทานยาแอสไพรินต่างๆหรือยาวาฟารินที่ผมบอกไปเนี่ยครับมันมันออกฤทธิ์
ครับ ครับ
ครับ
อะฮะ
ได้ดีขึ้นแล้วก็อาจจะเกิดการ
อา
bleeding ได้
ครับผม
นะครับ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคุณผู้ฟังก็มีความสัมพันธ์กันเหมือนกัน ผมหาข้อมูลมานะครับ ต้องขอขอบคุณทาง โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะครับเกี่ยวกับพูดเสริมอย่างที่พุทธบอกนิดนึงนะ
ครับ
เรื่องของข้อควรระวังต่างๆเนี่ย จริงๆแล้วฟ้าทลายโจรเนี่ยมีอาการไม่พึงประสงค์ด้วยนะคุณผู้ฟัง
ครับ
นะครับ อาการไม่พึงประสงค์นะครับสำหรับคนที่ทานฟ้าทลายโจรแล้วเขาเรียกว่าแพ้หรือไม่ไม่ไม่ถูกไม่ถูกกับสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดความผิดปกติครับในระบบทางเดินอาหารนะ เช่นปวดท้อง ท้องเดินคลื่นไส้เบื่ออาหารนะครับ รวมทั้งอาจจะมีโอกาสนะ วิงเวียนศีรษะใจสั่น
ครับ
ก็ได้ด้วย
ครับ
นะครับ ก็ต้องเป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปอีกนิดนึงครับ ที่พุทธบอกสักครู่นี้ว่าการกินฟ้าทลายโจรเนี่ยนะครับ เขาจะมีพีเรียดระยะเวลานะฮะ สามวัน ห้าวันอะไรต่างๆเนี่ย เพราะยังไงคุณผู้ฟังรู้ไหมว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังเนี่ยใช้ฟ้าทลายโจรติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจจะมีโอกาสที่เกิดอาการแขนขาไม่มีแรงครับ
ให้เขาอ่อนแรง
ใช่นะฮะ
ครับ
ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางโรงพยาบาลรามาธิบดีด้วย
ครับ และที่สำคัญที่สุดครับจริงๆก่อนใช้ยา
ครับ
เรามักจะมีคำถามว่าใช้ในคนท้องได้ไหม
เออนะ เออ ใช่ใช่ใช่
ฟ้าทะลายโจรครับอันเนี้ยข้อจำกัดของมันหลักๆอันเนี้ยครับเลยคือไม่ควรใช้ในคนท้อง
อ่าฮะ
นะครับอันนี้เป็นข้อห้ามใช้เลยด้วยซ้ำ
ครับ
สำหรับสำหรับยาตัวนี้สมุนไพรตัวตัวนี้นะครับดังนั้นเองคนท้องครับต่อให้กลัวโควิดยังไงก็ไม่ควรใช้ฟ้าทะลายโจร
อ่าฮะ อ่าฮะคุณผู้ฟังที่ท้องอยู่เนี่ยไม่ต้องถามนะว่าเป็นอันตรายต่อแม่หรือเด็กนะฮะเอาเป็นว่าคนท้องไม่สมควรทานละกัน
เนาะ ครับ ครับ
นะครับ นะ แล้วมันก็มีคำถามนิดนึง พูดว่าถ้าสมมุติว่าเราจะไม่เลือกกินฟ้าทลายโจร
ครับ
มันมีสมุนไพรอีกไหมที่ สามารถเสริมภูมิคุ้มกันได้
ครับ
สามารถที่จะมีประโยชน์หรือมีมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับฟ้าทลายโจรแล้วปลอดภัย
มันก็มีอยู่บ้างพี่โอ๊ตเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่สมุนไพรไทยนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่าอาจจะไม่ได้มี
อ่าฮะ
paper เกี่ยวกับการรักษาโควิดโดยเฉพาะเพราะมันมันเป็นโรคใหม่มากๆนะครับแต่
ครับ อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
กลไกของมันหรือชื่อของมันหรือการทำงานของมันเนี่ย
อ่าฮะ
มีความคล้ายกับฟ้าทะลายโจรนะครับตัวนั้นคือเอ็กไคเนเชีย
อ่าฮะ ครับ
นะครับซึ่งเป็นจริงๆมันเป็นสมุนไพรจากทางฝั่งยุโรป
ครับ
แล้วก็อเมริกา
อ่าฮะ
ข้อดีของมันคือด้วยความที่มันเป็นสมุนไพรจากยุโรปและอเมริกาเนี่ย
ครับ
ก่อนที่เขาจะนำมาใช้ครับรวมถึงวิวัฒนาการเกี่ยวกับการวิจัยเรื่องยาเนี่ย
ครับ ครับ
ของเขามันค่อนข้างยาวนานแล้วก็ลึกซึ้งกว่ากว่าในเมืองไทยเราเยอะนะครับต้องบอกว่าตัวนั้นเองเนี่ยมันสามารถที่จะมีความปลอดภัยในคนท้อง
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ ครับ
ได้อันนี้แหละข้อต่างละหนึ่ง
อ่าฮะ
สองกระบวนการการทำงานของเขาเองเนี่ยเขาไปพบว่าตัวไอไคเนเชียครับสามารถเพิ่มปริมาณการทำงานของเม็ดเลือดขาวได้
ครับ ครับอ๋อเม็ดเลือดขาวก็เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว
ภูมิคุ้มกันครับเพื่อไปจับกินเชื้ออะไรต่างๆไม่ให้เชื้อมันมันเข้ามาสู่ในร่างกายโดยตรง
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงครับระยะเวลาในการใช้ฟ้าทะลายโจรใช้ได้ห้าวันใช่ไหมพี่โอ๊ต
อ่าฮะ อ่าสามวันห้าวันว่ากันไป
ใช่ตัวเอ็กไคเนเชียเองครับสามารถใช้ได้ยาวนานถึงแปดสัปดาห์
ครับ
ดังนั้นก็คือมีความปลอดภัยในคนท้องสาเหตุของการทำไมถึงไม่ต้องแปดสัปดาห์เพราะว่าด้วยความที่มันไปเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดขาวครับมันทำให้ณเวลาหนึ่งถ้าเราใช้ไปนานๆระบบภูมิคุ้มกันเรามันจะ
ครับ
reverse กลับสร้าง balance กลับ
ครับ
นะครับก็คือดึงดึงเม็ดเลือดขาวลงกลับลงมาได้ดังนั้น
อ่าฮะ
ก็อาจจะต้องหยุดยาไปสักพักหนึ่งแต่ใช้ได้นานครับแปดสัปดาห์
อ่าฮะ โอเคก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะคุณผู้ฟังนะครับเพราะว่าฟ้าทลายโจรเองเนี่ยไม่ไม่ได้หมายความว่าฟ้าทลายโจรไม่ดีนะ
ครับ
นะครับฟ้าทลายโจรก็เป็นหนึ่งทางเลือกเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง
ครับ
นะครับเอ็กไคเนเชียก็ดีเช่นเดียวกันเพราะว่ามีคุณสมบัติคล้ายๆกับฟ้าทลายโจรแต่ก็มีเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของอาจจะหาซื้อยากอย่างที่พุทธบอก
ครับ ข้อจำกัดอย่างเช่นก็คือการต้องใช้แปดสัปดาห์นั่นแหละใช้เพียงแค่แปดสัปดาห์เหมือนกัน
ใช่ อ่าฮะ แล้วก็ราคาก็อาจจะสูงกว่าฟ้าทลายโจร
นะครับ สูงขึ้นนิดหน่อย ครับ
นะครับก็ลองเลือกดูนะฮะนอกเหนือจากนี้มีอีกไหมตอนต้นตอนต้น อี พี นี้พูดถึงเรื่องของโสม
โสมต้องบอกว่าจริงๆโสมอะครับมันก็มีการสนใจแหละใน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 เกาหลีเองหลายๆครั้งในช่วงนี้ครับผมไป
อ่าฮะ ครับ
search หา paper ดูก็เห็นแล้วล่ะว่ามีการพูดถึงเรื่องของสารสำคัญในเกาในโสมเกาหลีก็คือ
อ่าฮะ ในโสมอ่าฮะ
ginsenoside
อ่าฮะ
อันนี้เองเนี่ยส่วนใหญ่อะครับเขามองว่ากลไกของมันเองมันเป็นเรื่องของการปรับสมดุล
อ่า
ภูมิคุ้มกันเพราะว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยถ้าสมมติเราเหมือนที่พี่โอ๊ตบอกอะ
อ่าฮะ ครับ
เรากินข้าวไม่พอออกกำลังกายไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยครับมันให้ภูมิคุ้มกันมันตกลงได้
อ่าฮะ
ดังนั้นการกินโสมเกาหลีมันทำให้ภูมิคุ้มกันเราทำงานได้เต็มที่
อ๋อดึงภูมิคุ้มกันขึ้นมา
ใช่ ใช่ดึงภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเท่าที่มันควรจะเป็น
นะฮะ อ่าฮะ คุณสมบัติมันจะแตกต่างจากฟ้าทลายโจรแล้วก็เอ็กไคเนเซียนะคุณผู้ฟัง
ครับ
อ่า อันนั้นน่ะจะมีเรื่องของ อ่า บรรเทาการเจ็บคออะไรด้วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับ
ของของอาการต่างๆเจ็บคอเป็นไข้อะไรต่างๆ
ครับ ครับ
แต่ว่าโสมเนี่ยคือ
ครับ
ไม่ได้ไปแก้อาการเจ็บคอเป็นไข้อะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นการปรับสมดุลธาตุในร่างกายนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือตัวยาของโสมมันจะแตกต่างกับฟ้าทะลายโจรอีก
ครับ
ผมบอกว่าฟ้าทะลายโจรเป็นยาเย็นใช่ไหมครับ
เย็น
ในขณะที่โสมเกาหลีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยาร้อน
ร้อน อ่า
กินไปแล้วจะรู้สึกร้อนนิดนึงแล้ว
โอเค อ่าฮะ
ถ้าเป็นสภาวะตอนนี้เองอ่ะ
ครับ
อาจจะเกิดร้อนในได้ง่ายๆเหมือนกัน
อ่า
ก็อาจจะต้องหาผลิตภัณฑ์ที่มีการปรับธาตุต่างๆนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าให้ผมสรุปก็คือยังไม่มีการศึกษาอย่างชัดเจนเกี่ยวกับโควิดแน่ๆ
ครับ อ่าฮะ
แต่มันก็สามารถที่จะมาบรรเทาอาการบางอย่างที่อาจที่เราเป็น
มีความสัมพันธ์กับโควิดได้นะนิดนึง
ครับ ซึ่ง ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับที่เราเป็นอย่างเช่น เจ็บคอ คัดจมูก น้ำมูกไหลเป็นไข้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้
ครับ
แต่ก็อย่าลืมเรื่องข้อจำกัดอย่างเช่น ฟ้าทะลายโจรห้ามใช้ในคนท้อง
ครับ
นะครับ หรือว่า
ระยะเวลา
ไม่ไม่ควรใช้เกิน ห้า วันอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อ่านะฮะ
ครับ
ก็ระหว่างที่เรารอวัคซีนนะครับ จาก อ่า นายกของเราเนี่ย นะฮะ ก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเรื่องของภูมิต้านทานจะได้ไม่ลดนะฮะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นอนพักผ่อนเพียงพอนะครับ ออกกำลังกายนะครับ อย่างสม่ำเสมอทาน อ่า อาหารที่คิดว่าตัวเองจะได้รับสารอาหารจำเป็นนะครับ วิตามินซี วิตามินดี อะไรก็แล้วแต่ รวมทั้งอีกหนึ่งทางเลือกนั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรนะครับ วันนี้เราก็เอามาพูดคุยนะฮะ มารีวิวให้กับ
มารีวิวครับ
คุณผู้ฟังได้ติดตามแล้วกันนะครับ ยังคงอยู่ในวิกฤตสุขภาพโควิด สิบเก้า อยู่ครับ ยังคงไม่ผ่านพ้นไปแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้ก็ตามหรือว่าอีกสองอีกสามเดือนข้างหน้า ผมเชื่อว่ายังคงอยู่ครับ เราต้องปรับตัวให้ได้และอยู่กับมันให้ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกลับมาพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mega We care.